สวัสดีค่ะ ไพ่ชุดนี้นะคะเป็นการทำนายของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นการดูไพ่ พื้นดวงทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดของไพ่กันเลยนะคะ ไพ่คู่แรกนะคะ ตัวตำแหน่งเจ้าชะตานะคะ ได้ไพ่แบ่งเค้กคู่กับไพ่กรรมการชูใบแดงนะคะ อ่า เรามาดูใบแรกกันก่อนนะคะอันนี้คือตัวตนของเจ้าชะตานะคะ ที่ไพ่อ่านขึ้นมาก็คือว่า เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อนะคะ ชอบแบ่งปันนะคะ เป็นคนเหมือนกับ ใช้อะไรค่อนข้างคิดถึงความคุ้มค่านะคะ ชอบของดีมีราคานะคะ ดูลักษณะการแบ่งเค้กเนี่ยนะคะ เห็นว่าจะเป็นคนที่เหมือนกับชอบแบ่งปัน ชอบเอื้อเฟื้อนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมืออีกข้างหนึ่ง แตะอยู่ที่ตำราเนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นคนที่เหมือนกับ เป็นคนที่มีหลักการนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดวางแผนอะไรแล้ว เปลี่ยนแปลงเขาได้ยาก เปลี่ยนแปลงตัวเจ้าชะตาได้ค่อนข้างยากนะคะ ดูไพ่ใบหนึ่งนะคะ เป็นไพ่ที่มาขยายไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่กรรมการชูใบแดง ใบแดงเนี่ย คนที่เล่นฟุตบอลก็คงจะรู้หมายความว่าอะไรนะคะ ในไพ่ใบนี้เนี่ยแทนความหมายของตัวเจ้าชะตา คือคุณเป็นกรรมการนะหมายความว่าช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องตัดสินใจทำอะไร กับบุคคลอื่นนะคะ ก็คือให้ใบแดงเขาอะนะคะ ให้ใบแดงในที่นี้หมายถึงว่าการอาจจะไปลดสิทธิ์เขาหรือว่าจะทำอะไรให้อีกคนหนึ่งเขาต้องออกจากเกมการแข่งขันไปนะคะ ซึ่งผ่านการไต่ตองพิจารณามาอย่างรอบคอบ หรือว่าคุณได้ตัดสินใจแล้วนะคะ กับเรื่องนั้นๆนะคะ มันอาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องของตัวบุคคลอย่างเดียวนะคะ อาจจะหมายถึงเรื่องการตัดสินใจในหลายอย่างในชีวิต นะคะในช่วงนี้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ใครจะมาเปลี่ยน ตัวเปลี่ยนใจเจ้าชะตาเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะว่า ถ้าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่ตัดสินใจคิดแล้ว ได้คำตอบแล้วเนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนใจอะไรง่ายๆนะคะนี่ก็คือไพ่ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไพ่ในตำแหน่งของการงานนะคะ ซึ่งมันจะอ่านมาจากข้างบนได้ด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่หัวใจแกร่งนะคะ ไพ่ชุดนี้เนี่ยเท่าที่เปิดเปิดดูมันจะมีไพ่สองอันนะคะ หัวใจแกร่งก็คือหัวใจที่ใบนี้นะคะ เป็นหัวใจที่เหมือนห่อหุ้มด้วยเหล็กนะคะ แต่กว่าจะมาเป็นไพ่ใบนี้ขึ้นมาได้เนี่ย หมายความว่าตัวเจ้าชะตาเนี่ย คงผ่านการทุบนะคะ ผ่านการกระทำผ่าน แรงกดดันอะไรมาเยอะนะคะ จนมีความเข้มแข็ง อะไรกระทบกระเทือนเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ถึง เรียกว่าทนได้นะคะ มันมีข้อดีนะก็คือเหมือนกับทำให้เราแกร่งขึ้น เราทนทานต่อสิ่งรอบข้างได้มากขึ้น แต่ข้อเสียก็คือว่าบางทีมันทำให้ความอ่อนโยนที่เป็นพื้นดวงจริงๆของเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ที่ไพ่เห็นเนี่ยนะคะ เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ย พอยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ย ไอ้ความดุดันความ มุทะลุหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามระยะเวลาที่เราเติบโตขึ้นเนี่ยค่ะ มันไปบดบังความอ่อนโยนที่อยู่ภายในเรานะคะ แล้วไพ่ใบนี้มันขึ้นในตำแหน่งของการงานด้วยนะคะ หมายความว่า ช่วงชีวิตเนี้ย ช่วงชีวิตในช่วงนี้นะคะ ไพ่เขาเตือนเราว่าบางครั้งเนี่ยเราใช้พระเดชอย่างเดียวไม่ได้นะ เราอาจจะต้องใช้พระคุณให้มีความอ่อนโยนนะคะ ไพ่อีกใบหนึ่งคือไพ่ของแม่อุ้มลูกนะคะ เด็กเนี่ยเขามีลักษณะงอนคุณแม่นะคะ แต่คุณแม่ก็เหมือนกับยังใจดี ไม่ว่าลูกจะดื้อหรือลูกจะยังไงก็ยัง เอ่อ มันเป็นความถ้าจะลงโทษนะคะ เหมือนกับแม่ที่จะลงโทษลูกเนี่ย เขาก็จะลงโทษในแบบที่ เหมือนยังมีความแฝงด้วยความเอื้ออาทรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าช่วงนี้การงานของคุณนะคะ มันโล้มากับไพ่ชุดแรกอะนะ ถ้าจะต้องตัดสินใจทำอะไรที่เด็ดขาดลงไปเนี่ย ลองดูพิจารณาหน่อยว่าการลงโทษนั้นน่ะ มัน มันหนักไปไหมนะคะ หรือเราจะมีการทันบนหรือทำโทษยังไงนะคะ ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งที่ต้องตัดสินใจนะคะ เผอิญว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนหรอก แต่ไพ่มันขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตีความหมายอีกความหมายนึงก็คือว่าการงานของคุณเนี่ยมันอาจจะต้องมีความรับผิดชอบนะคะ อาจจะต้องมี ปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วต้องมีคนผิด แล้วคุณเนี่ยอาจจะได้สิทธิ์ในการเป็นผู้ชี้ขาดนะคะ ก็ลองดูว่าจะทำอะไรเนี่ย เอ่อ แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่มีความยุติธรรม แต่ทำในครั้งเนี้ยไพ่เขาขึ้นใบนี้มาแล้วนะคะ หมายความว่า ให้เหลือความเมตตา ให้เหลือโอกาสที่บุคคลคนนั้นเนี่ยเขาจะสามารถฟื้นตัวกลับมาได้นะคะ ลองดูแล้วกันนะคะว่ามันเข้ากับเรื่องของเราไหม แต่ถ้าไม่ใช่ก็ตีความหมายอีกอันนึงว่าการงานของคุณเนี่ยมันมีความค่ำเคร่ง จนถึงขนาดที่คุณอาจจะต้อง มันทำให้คุณสูญเสียความเป็น หัวใจนิ่มๆไปอะค่ะ กลายเป็นคนดุดัน กลายเป็นคนเกรี้ยวกราด กลายเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวนะคะ ทำอะไรสุดโต่ง ใช้อารมณ์เยอะ ไพ่จึงเตือนว่าให้มีความอ่อนโยนเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้ปัญหา กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าลักษณะงานที่ทำอยู่เนี่ยมันสบายขึ้นนะคะ ถ้าบางคนทำงานคนเดียวอาจจะเป็นค้าขายนะคะ ไม่ได้เป็นทำงานในรูปของบริษัทที่มีเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย ก็หมายถึงว่าบางครั้งคุณอาจจะ มีปัญหากับลูกค้า เพราะว่าบางทีเราก็เถียงตรงเกินไปนะคะ ไพ่จึงขึ้นมาว่าบางทียอมยอมเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่แก้ไขได้เล็กๆน้อยๆ เราก็ยอมซะนะคะ ก็จะทำให้มิตรภาพมันสืบต่อไปนะคะ เพิ่นว่าไพ่พวกนี้มันเป็นการดูภาพรวมกว้างๆ ดิฉันก็จะพูดกว้างนิดนึงนะคะ มันก็เลยอาจจะดูแบบว่าเยอะ แต่ก็ ดูแล้วกันนะคะว่ามันเข้ากับเราไหม เพราะไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้าง เขียนได้รายละเอียดค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็อ่านได้ค่อนข้างโอเค เพราะฉะนั้นถ้าใครดูไพ่แล้วก็ดูเรื่องราวของตัวเจ้าชะตาเองเนี่ย อาจจะได้คำตอบที่ไพ่ไม่ได้บอกขึ้นมาก็ได้นะคะ แต่เราสามารถดูหน้าไพ่แล้วก็ตีความหมายออกมาได้ไม่ยากนะคะ ไพ่ชุดนี้ค่อนข้างโอเคค่ะ ไม่ยากเหมือนพวกไพ่ฝรั่งนะ ไพ่ฝรั่งบางทีมัน มันตีความหมายยากนิดนึง มันอาจจะต้องมีความหมายเฉพาะของมันนะคะ ไม่เหมือนไพ่พวกนี้ที่บางทีเราดูหน้าไพ่แล้วเราก็สามารถที่จะรู้เรื่องราวได้นะคะ ต่อไปเป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งการเงินนะคะ เราจะเห็นไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่พระ จริงๆท่านยืนอย่างสงบนิ่งนะคะ อยู่บนใบบัวที่ข้างล่างเป็นหนามนะคะ ถ้าดูแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับ ขึ้นว่าถ้าจิตใจเราสงบนะคะ ต่อให้มีอะไรรุมเร้าเนี่ยก็ทำอะไรเราไม่ได้ พอมาขึ้นในตำแหน่งการเงิน ก็อาจจะหมายถึงว่าปัญหาการเงินที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ มันก็อาจจะทิ่มแทงจิตใจเรานะ เช่น รายได้ไม่พอนะคะ หรือว่ามีรายจ่ายเยอะนะคะ จนทำให้เราเนี่ยต้องประหยัดมัธยัสถ์นะคะ ไพ่พระเนี่ย เอ่อ จริงๆท่านก็ไม่ได้ยุ่งเรื่องการเงินอยู่แล้วถูกไหมคะ แต่พอมาขึ้นในตำแหน่งการเงินเนี่ย ก็หมายถึงว่าเงินถ้าเราจัดสรรได้ดี เราก็มีชีวิตไปได้อย่างพอเพียงนะ ไม่ ไม่ต้องขวนขวาย เออ ไม่ใช่ไม่ต้องขวนขวายสิ หมายความว่าถ้าเราไม่ ไม่ใช้อะไรที่ฟุ้งเฟ้อเกินไปเนี่ย เราก็อยู่ได้จิตใจเราก็จะสงบนะคะ พอไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันก็หมายถึงว่าการเงินในช่วงนี้อาจจะ ไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะคะ หรือว่าอาจจะมีการต้องใช้เงินแบบไม่คาดฝันนะคะ ไพ่ฟ้าผ่าใบนี้นะคะ แต่เจ้าชะตาเนี่ยลองจัดสรรให้ดีๆ มันไม่ได้แย่มากนะคะ คือเราต้องรู้ว่าเราจะใช้ขนาดไหนระดับไหน เช่นเปรียบเทียบกับอะไรดี เหมือนกับมีของสองอย่างนะคะ อ่าเหมือนกาแฟดีกว่า กาแฟเปรียบเทียบง่ายๆ เช่น กาแฟแก้วละร้อย กับกาแฟแก้วละยี่สิบห้าบาท สามสิบบาทเนี่ยนะคะ มันก็เป็นการได้กินกาแฟเหมือนกัน รสชาติมันอาจจะแตกต่างกันนะคะ แต่ว่า ถ้าเราไปยึดติดกับว่าเราต้องกินของแพงๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ชีวิตเรายาก เราอยู่ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าคุณใช้ให้พอเหมาะกับสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่นะตอนนี้ ถ้ารายได้เราลดลง หรือเรามีรายจ่ายอะไรที่ต้องเพิ่มมากขึ้น แล้วเราจัดสรรให้ดีๆเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สะดวกสบายมากนักนะคะ อย่างที่บอกนะคะ อ่า มันมีหนามอยู่ข้างล่างคอยทิ่มแทงเรา แต่มันก็ยังมี อันนี้เขาเป็นใบบัวนะคะ ปิดอีกชั้นหนึ่ง แล้วถ้าเกิดว่าเราทำจิตใจให้สงบได้เนี่ย เราก็จะผ่านมันไปได้โดยไม่ยากนักนะคะ ขึ้นในตำแหน่งการเงินก็หมายความว่า การเงินไม่ค่อยดีนะ แต่เรายังสามารถผ่านมันไปได้ เราต้องรู้จักจัดสรรนะคะ มาดูเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ สุขภาพการใช้ชีวิตด้วยนะคะ ไพ่คู่นี้ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่เด็กขี่จักรยานนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดูออกเลยว่ารู้สึกเฮฮาปาร์ตี้นะคะ เจ้าชะตาช่วงที่ผ่านมา หรือช่วงในเดือนนี้นะคะ อาจจะใช้ชีวิตเนี่ยต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ จะสนุกอะไรเนี่ยให้มีขอบเขตนะคะ อย่ารู้สึกว่าเราทำงานหนักเราเครียดแล้วเราใช้ชีวิตแบบเต็มที่เลยพออีกด้านหนึ่งนะคะ ไพ่ใบหนึ่งเนี่ยมันเป็นไพ่ อยู่ในกรงนะคะ ตีความหมายว่าไม่ค่อยดีนะคะหมายถึงการขาดอิสรภาพนะคะ ถ้าดื่มกินเที่ยวต้องใช้ชีวิตแบบมีสติ เพราะเจ้าชะตาเนี่ยถึงแม้ไพ่พื้นดวงจะบอกว่าเป็นคนที่อบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อก็จริง นะคะ แต่พอเวลาโมโห หรืออะไรขึ้นมาเนี่ยจะเป็นคนที่คุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยอยู่นะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากการใช้ชีวิตในช่วงที่ผ่านมาค่ะ พอเรากดดันอะไรเยอะๆเนี่ย ก็เลยเป็นคนที่พร้อมที่จะสู้ไม่ค่อยยอมใครนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาขาดสติเราก็จะคุมตัวเองไม่ค่อยได้นะคะ ถ้าเที่ยวเฮฮาปาร์ตี้นะคะ มันขึ้นในตำแหน่งสุขภาพพอดีนะคะ ตีความหมายสองอย่างนะคะ ก็คือว่าถ้าใช้ชีวิตไม่รอบคอบ อาจจะได้เข้าไปเกี่ยวกับ คุกตารางนะคะ หรือเสียอิสรภาพนะคะ มีเรื่องให้ต้องปวดหัว มีเรื่องให้ต้องใช้เงินยิ่ง ในช่วงนี้ต้องรู้จักแบบใช้เงินให้เหมาะสมอยู่ด้วยนะคะ ถ้าตีอีกความหมายหนึ่งก็คือว่าใช้ชีวิตสมบุกสมบันมากๆ เฮฮามากๆ การใช้ชีวิตสมบุกสมบันในตำแหน่งใบนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าใช้ชีวิตตากตำทำงานหนักนะคะ ดูลักษณะหน้าไพ่ก็จะรู้ว่าใช้ชีวิตหมดไปกับการเฮฮาปาร์ตี้นะคะ เอ่อ มันอาจจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยต้องหยุดพักชั่วคราวนะคะ อาจจะหมายถึงการป่วยจนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ แต่ไม่ได้มาจากโรคภัยไข้เจ็บนะ มาจากการทำร้ายตัวเองเลยนะคะ หรือมาจากการใช้ชีวิตที่ผิดๆนะคะ ต้องรักษาสุขภาพหน่อยนะคะ กินนอนอะไรให้มันพอเหมาะพอสมนะคะ ไพ่ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่ที่หยิบขึ้นมาแล้วรู้สึกเศร้าๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ มันเป็นไพ่ในตำแหน่งของเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครมีคนแก่ ใครมีผู้สูงวัยอยู่ที่บ้านนะคะ อาจจะไม่ใช่พ่อแม่เรา อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่คุณปู่คุณย่านะคะ หรือเป็นคนที่เราเคารพรัก คนที่เคยเลี้ยงดูเรามายังไงก็แล้วแต่นะคะ ลองกลับไปดูท่านบ้างนะคะ ไพ่พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงตัวเราอย่างเดียวนะคะ มันหมายถึง สิ่งที่อยู่รอบตัวเราหรือสิ่งที่เขาอยากจะเตือนเรานะคะ ถ้าคน ผู้ใหญ่ที่บ้านหรือคนที่เรารักเนี่ย เราปล่อยท่านไว้ให้เหงาๆอยู่บ้านคนเดียวนะคะ ท่านอาจจะป่วยไม่สบายหรืออะไรเงี้ย ถึงเวลาที่เราต้องกลับไปดูแลนะคะ เพราะว่าไพ่ใบที่แปดสิบสี่เนี่ย มันเป็นไพ่ที่แฝงไว้อีกอย่างหนึ่งนะ ไม่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ดีนะคะ แต่มันเป็นไพ่เหมือนกับ การเปลี่ยนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ ถ้าคนที่เอ่อถ้าไปขึ้นในตำแหน่งของ คนป่วยเนี่ย มันอาจจะหมายถึงการจบ สิ้น เหมือน เหมือนกับจะหมดอายุไขอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ไม่ได้แปลว่า ใบนี้จะขึ้นอย่างนั้นนะคะ เพราะไพ่ใบที่สองเนี่ยยังดีอยู่นะคะ แต่หมายความว่า คนที่เรารักผู้ใหญ่ของเรานะคะ เขาอาจจะป่วยไม่สบายเหงา แล้วไม่มีคนดูแลนะคะ ก็ต้องกลับไป ดูแลบ้าง กลับไปพูดคุยบ้างนะคะ แม้เราจะรู้สึกว่าบางครั้งเรากลับไปกับคนแก่ๆ หรือกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ก็ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด เพราะว่าท่านดื้อ ท่านไม่เชื่อฟัง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ มันก็เป็นนิสัยของคนแก่ค่ะ เป็นทุกบ้านนะคะ แต่เราก็ต้องยอมอดทนช่วงหนึ่งเนาะ เพราะว่าช่วงเวลานี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่นานมากที่เราจะได้ใช้ด้วยกันนะคะ อ่า นี่ก็คือไพ่ภาพรวมโดยทั่วไปของพฤษภนะคะ เท่าที่เปิดมาเนี่ยยังไม่มีไพ่ราศีไหนที่ดีมากๆเลยนะคะ อ่า แต่พฤษภนี่ก็ถ้า ลด ความ ลดความเครียดนะคะ ลดความดุดัน ลดอะไรลงไปบ้าง ใส่ความอ่อนโยนเข้าไปหน่อยนะคะ แล้วก็จัดสรรชีวิตให้ดีๆนะคะ ลดความเฮฮาปาร์ตี้ลง ก็ไม่ได้แย่นะ ก็ยังโอเคนะคะ อ่า แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมา กลับไปดูแลคนข้างหลังเราด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ